อ๋อมาดูมาลัยใช่ไหม อ๋อผมนึก แม่ดูพวงไหนแม่ พวงไหนแม่ แม่ดูพวงไหน คุณแม่กำเดาไหลแล้วคุณแม่ใจเย็นก่อนนะ คุณแม่ น่ารักน่ารักนะครับทุกคน อะไรนะ ฮะ อะไรนะ แม่จะดูพวงไหนครับพวงนี้หรือว่าพวงนี้ อ๋อพวงนี้ แม่หมายถึงมาลัยใช่ไหม น่ารักมาก นะครับ วันนี้นะครับสนุกสนานมากนะครับ สนุกสนานไม่แพ้หนังข้างๆผมเลยตอนนี้กำลังกระหึ่มเลยตอนนี้นะฮะ นะ สนุกสนานมากครับมีความสุขมาก enjoy กับทุกคนนะวันนี้มีความสุขมากๆนะฮะวันนี้อยากจะขอบคุณทุกคนครับที่มาดูมามอบความสุขนะฮะให้กันนะครับเวลาคุณแม่ ว่าไงครับคุณแม่ ครับคุณแม่ ขอบคุณครับอะไรนะ ป้าป้ามันคือเพลงอะไรฮะ สามสิบมังแจ๋ว อยากฟังใช่ไหม ได้ไหมครับอาจารย์ อ่ะโอเคจัดให้ครับ พอทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปริบปริบ น้องอายุสามสิบสามสิบทำไมยังสวยยังติ่งยังตึงตึงตังละน้องเอ๋ยข้าวตังข้าวดังขโมย ยิ้มยังหวานเสียด้วยฟ้าป่วยยังมองตาแป๋ว พอใครจะเชื่อว่าแม่คนเหลืออายุมากแล้วเท่าไหร่ดี สี่สิบยังแจ๋วอ้าวแจ๋วจะจนหน้าตีหกสิบเหรอ ผมไม่มาพร้าวหน้าต่างและน้องเอ๋ยมามันเอามาตอนหกสิบถูกใจนะโอ้ยไปแค่สองอีกอ่ะห้าสิบดูสิยังสวย ขอป้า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  ป้าป้า ขอแรงๆอีกแรงๆอีก ป้าป้าป้า นี่ ดูทางนี้ อ้าว อ่ะคุณแม่ผมยึดแล้วนะเอาไม่ใช่ โอ้ใค จะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้วเอาห้าสิบยังแจ๋วแจ๋วจะจนนาที โอ้แม่มาพร้าวเนื้อตันละน้องเอ๋ยมามันเอามาตอน สี่สิบโอ้ยแม่แก้สองหยิบเอาห้าสิบดูสิยังสวย ขอดูหน่อยที่ปั๊บปั๊บปั๊บอ่ะ อ่ะ ปั๊บปั๊บปั๊บ ทางนี้ทางนี้บ้างทางนี้บ้าง คุณแม่ไหวไหมอ่ะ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  นี่เดี๋ยวดูพี่ชายผมป้าบดีกว่า ไป ป้าบป้าบป้าบพี่ คุณแม่ทำได้หรือเปล่า อีกรอบมา ป้าบป้าบป้าบ ขอบคุณครับ โอเคนะ โอเคนะครับ วันนี้สนุกสนานมากนะครับ อ่า มีความสุขมากครับวันนี้อยากจะขอบคุณทุกคนเลยนะครับผมที่มาสนุกกันหน้าเวทีนะ ขอบคุณสำหรับทีมป้ายไฟด้วยนะครับน่ารักมากนะครับขอบคุณสำหรับมาลัยรางวัลทุกพวงนะครับผมแล้วก็เสียงตบมือกำลังใจที่มอบให้นะครับวันนี้ คงถึงเวลาแล้วนะครับผมที่หมดหน้าที่ของน้องโลแล้วนะครับเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับวันนี้น้องโลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับขอเสียงตบมือดังอีกครั้งเป็นกำลังใจให้กับน้องลีโอ ทีมพีเตอร์และก็อาจารย์นักดนตรีทุกคนนะครับนะฮะ นะครับไว้โอกาสหน้าเราเจอกันใหม่นะครับวันนี้น้องโลต้อง ขอบคุณนะครับแล้วก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ นะฮะ
เสียงปรบมือดังๆให้กับน้องลีโออธิปครับ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปนะครับรบกวนขอถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกนะครับด้วยกันนะฮะมา ผมพูดสามสองหนึ่งระบบ happy พร้อมกันนะจ๊ะ พร้อมนะครับ อ้าวสามสองหนึ่ง อีกรอบนะครับ อ่า ไฟขาวใช่ไหม
อาจารย์ขอไฟขาวได้ไหมครับ
ขอบคุณครับ อ่ะสามสองหนึ่ง ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนมากๆครับ นะฮะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับสวัสดีครับ
ปรบมือดังๆอีกสักครั้งให้กับน้องลีโออธิปครับ ขอบคุณน้องลีโอด้วยนะครับ เดี๋ยวแม่ๆเชิญด้านข้างเวทีนะครับใครอยากถ่ายรูปกับ